ผมธนกิจอภรภาคครับ พี่น็อตครับ ประธานสีสีเหลืองครับ concept วันนี้ของสีเหลืองปีนี้คือ ภารตะ ราตรีครับแนวประมาณแบบอินเดียอินเดีย concept ของเราประมาณเน้นมาแบบอินเดียแบบแนวไปทางแบบตะวันออกประมาณนี้ครับ จะหวังถ้วยบาสครับบาสบอกปลายว่าบาสนี่ตัวเต็งเลย สีเหลือง แล้วฟุตบอลตอนนี้ก็รอชิงอยู่ครับ รอเชียร์อยู่ ฝากถึงน้องๆครับสีเหลืองครับ ช่วยขึ้นสแตนด์นะครับ แล้วก็ช่วยเชียร์นะครับ ปีนี้สีเหลืองแชมป์แน่นอนครับครับครับฝากถึงสีอื่น รออยู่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 เจอได้เจอได้ สีเหลืองรออยู่
พี่ชื่อพิมมาปานะคะ เป็นประธานเชียร์ของสีเหลืองค่ะ วันนี้พี่ก็พาน้องๆมาเชียร์บาสเกตบอลหญิงของเรานะคะ ก็สิ่งที่อยากจะฝากก็คืออยากให้น้องๆเข้าสีค่ะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นอย่างเรา เราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อชัยชนะของสีเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตุ่มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่มตุ่มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่มและเราจะชื่นใจและเราจะชื่นใจตุ่มตุ่มตุ่มโป๊ะโป๊ะนะวีดปุ่มไว้ปุ่มวีดปุ่มไว้เด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังมือจังมือจังมือจังมือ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 เจ้านกน้อยคอยบินสู่ไปหาเจ้าทะลาเล่นลมทรงเดีบินบินทะลาทะลาลมบินลงบินลอยบินทะลาทะลาลมบินลงบินลอยเจ้านกน้อยคอยบินสู่ไปหาเจ้าทะลาเล่นลมทรงเดีบินบินทะลาทะลาลมบินลงบินลอยบินทะลาทะลาลมบินลงบินลอย
อ่าครับก็ชื่อโจนะครับ ก็มาจากสีเหลืองนะครับ ก็เพิ่งผ่านพ้นไปสำหรับบาสคู่ที่ผมแข่งนะครับ กีฬาของเราก็เป็นไปด้วยดี ซึ่งมีทั้งหลายอย่างนะครับ ความสามัคคี มีวินัยให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ก็หวังว่าปีนี้ปีนะสองห้าห้าเจ็ดนะครับ กีฬาสีของเราจะมุ่งสู่อาเซียน เอ อี ซี ครับผมครับ
สีเหลืองค่ะ ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี
ขอเสียงขอเสียง